ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมณีนนทั้งหลายวันนี้ก็มาฟังเรื่องราวของพนางสามาวดีตอนจบแต่ความจริงแล้วพระน,นางสามาวดีก็ยิงห้า้อยจบไปแล้วก็ห <c oughs> มายความว่าท่านถูกเผาแต่ก่อนที่ท่านจะถูกไฟเผา สิ่งที่ท่านได้รับนั่นก็คือเป็นพระสกิทาคามีบ้างเป็นพระนาคามีบ้างราสัยจิตที่ท่านบริสุทธิ์เห็นทุกขเวทนาว่าไฟเป็นกล้ามันพุ่งเข้ามาความร้อนท่านก็แนะนำคนทั้งหลายว่าอย่าสนใจกับทุกขเวทนาให้มากเกินไปตั้งใจคิดว่าการเกิดมันไม่ดีอย่างนี้ แล้วก็จงอย่าทาการจะทําจิตใจโกรธในนามาคันธิยาพรามและมาคันดียาทั้งสอง้สองอาหลานเพราะดันทราบแล้วว่ากรรมนี้ไม่ใช่ใครต้องเป็นสองคนนี้แน่แล้วก็ตั้งใจคิดว่าร่างกายมันไม่ดีที่ป,ประกอบไปด้วยการทานทีสองอารมณ์มนี้เขาบรรดาเพื่อนพิสุสมณเนรทั้งหลายอุมบาสุบาสิกาตั้งใจไว้มัน ความดีใดที่ท่านทั้งห้าร้อยหนึ่งองค์ท่านได้รับแล้วเราทําตามท่านเราก็เป็นสาวกองค์สมเด็จพระปฏิปแก้วก็คงมีผลตามนั้นเพราะว่าการถึงว่านามาคณียาฆ่าคนทั้งห้าร้อยกับหนึ่งคนแล้วก็เป็นพระอริยเจ้า <c oughs> สิ่งที่เป็นความสําคัญก็คือเป็นพัญญาของพระราชาเป็นมเมสี กรรมนี้เป็นกรรมหนักมากพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเขาต้องรับกรรมสนองกรรมของเขาแน่นอนเป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระจินบวรทรงตรัสว่าผลกรรมที่ขาจะได้รับอันดับแรกเป็นความดีคือนี่ขาอมันจะไอ เป็นความดีเป็นความดีที่คุได้ที่พระราชาทรงประทานให้ทรงประทานรางวันให้เล็กน้อยแล้วก็ไม่น้อยใหญ่มากเป็นที่พอใจขว่านางยังบอกว่ามีญาติเท่าไรเราจะรับขคา,าเรียงดูเพราะเราไว้วางใจในความดีของเธอว่านางมาคัดียาก็หลงกล ก็เรียกว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปราตายปรรนาบางคณิยาหลงกลคนนี้แจ้ง่าญาติของตนมีที่ไหนเพื่อมาพร้อมกันพระราชาจะเลี้ยงดูแล้บางคนที่มีความโลภคือว่าถึงมีม,มีมีกรรมเสมอกันที่ไม่ได้เป็นญาติของบรรดามางคณิยาก็ติดชิ้นบนกับเจ้าพนักงาน เอาไว้ให้แจ้งไปด้วยววาชั้นเองก็เป็นญาติเขาได้รับรางวัลเขาก็เขาก็แจ้งให้าาทราบว่าเธอก็เป็นญาติเช่นเดียวกันนี่ไอร้ระบบการเงินการทองแบบนี้มันไม่มีเฉพาะสมัยปัจจุบันนี่ก็ลือกันว่าคนไปทํางานต่างประเทศหนังสือพิมพ์ลงเสียเงินเสียทองแล้วก็ไม่ได้ไป และเรื่องราวคุนนางมาคณิยานน้ซสยเสียเงินแล้วก็ได้เป็นญาติปรปรกาศคนเป็นญาติหมดถามว่าพระราชาถามว่ามีอีกไหมพุะนางมาคณิยาบอกไม่มีแล้วพระเจ้าค่ะหมดเท่านี้รวมแล้วก็ประมาณห้าร้อยเช่นเดียวกันพระราชาจึงเรียกประชุมคนทั้งหมดและเจ้าหนัาง,งานเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ว่าวันนี้เราจะไปทานความดีแก่พระนางมังคณยากัมมัญดายาติทั้งหลายที่มีความหวังดีต่อเราฉะนั้นจึงสั่งให้จับพระนางมังคณียากับหญิงทั้งกระคนทั้งหมดที่ประกาศตนมาเป็นญาติมัดสบายๆมัดแล้วหลังจากนั้นให้คนขดุดหลุมที่พลานหลวงเพื่อที่สนามหลวงขุดลงไปลึกแค่เอว ให้คนทั้งหลายเหล่านั้นลงไปอยู่ในนั้นแล้วก็กลบหลุมสำหรับพน,นางมางคริยานั้นไม่ได้ลงหลุมให้ตั้งขาอย่างคือคาให้มั่นคงมัดให้ตัวให้ตรงแขวนขึ้นไปจับมือทั้งสองแขวนแขนสอง่อนแขวนขึ้นไปให้เท้าถึงดินบวิดหวิดจะถึงปลายเท้าถึงบวิดหวิดเอาปลายเท้าทาบก็ไม่ได้ <c oughs> แล้วก็ให้เอาผ้ายัดปากเขาไว้ห้ามไม่ให้ร้องไอ้เมื่อผ้ายัดปากมือมันเอามาแก้ไม่ได้มันก็ร้องไม่ออก <c oughs> หลังจากนั้นก็ให้คนเอาฟางมาโรยลงมากองกองทับคนทั้งหมดที่หุดหลุมแล้วแล้วก็สั่งเอาไฟจดุดเอาไฟจดุดเมื่อไฟก็คลอกหนังมันตายหมดแล้วไม่หมดก็ไม่ทราบ หลังจากนั่งเอาช้างเทียมไถเหล็กไถคนทั้งหลายเหล่านั้นเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่จนละเอียดทับผมไปกับแผ่นดินเป็นปุ๋ยอย่างดี <c oughs> นี่รางวัลที่พระเจ้าเทนประทานก่นญยตาเขาว่านางมาคนดียาสำหรับสำหรับบระนางมาคดียาเนี่รับประทานเป็นพิเศษคือรางวัลพิเศษยิ่งใหญ่กับบุคคลใดทั้งหมดท่านให้ใช้กระทะ ใส่น้ำมันตั้งเตาให้เดือดแล้วก็ปาดเนื้อล่ำลำอย่างคนขาคนแขนน,นี่เป็นต้นเขาว่านาวางคณิยามาทีแตะชิ้นท <c oughs> อดให้สุกแล้วบังคับให้นางมางคณยากินทําอย่างนั้นอย่ทั้งนางมางคณยาตาย <c oughs> เมื่อพระทั้งหลายในตอนเช้าทราบข่าวแล้วก็มาเฝ้าองค์สมเด็จพระบพิตแก้ว ว่าพระนางสามาวดีถูกไฟเผาตายพระนางมาคณยาถูกเชือดเนื้อทอดให้กินบรรดาคนทั้งหลายที่เป็นญาติและไม่ใช่ญาติที่อยากจะเป็นญาติ <c oughs> ต่างคนก็ต้องต่างตายจากไฟเผาและถ่ายเหล็กบรรดาพระทั้งหลายจึงได้กราบทูลองถามองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าพันเตภะกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่าคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเดียวค่ะหญิงห้าร้อยคือพระนาสามาวดีกับอีก500คนนั้นเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยเจ้าทำไมจะต้องมาถูกเผาตายอย่างนี้พระพุทธเดียวค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงไนีมีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทั้งหลายยังทั้งหลายห้ารอยนีนั้นเดิมทีเป็นบริวารของพระเจ้าพรหมทัศพระเจ้าพระมทัตจะมีความเคารพในพระประเจ้พระเจ้าแปดองค์ทรงถวายพัะตาหารในฤดูฝนเสมอ เ่อสิ้นสี่เดือนแล้วพระประเจพระเจ้าก็ลาไปอีกเจ็ดองท่านเข้าป่าไปไปป่าป่า,ปาหิมะวันแต่ประเทศคือป่าใหญ่ <c oughs> ตีองค์หนึ่งนั้นไม่ไปไปนั่งเข้านิโรธาสมาบาัยจุชายแม่น้ําในดงหญ้าทึบซึ่งมองไมเห็นตัวการเข้านิโรธาสมาบาัิของท่านใช้เวลาเจ็ดวัน วันหนึ่งพระราชานำหญิงห้าร้อยทั้งหลายเหล่านี้ไปอาบไปส่งน้ำเธอก็เล่นน้ำจนสนสนสนุกสบายมากเกินไปมันก็หนาวลุกขึ้นมาข,ขึ้นมาข้างบนตะลิง่งก็หากอหญ้าที่เป็นพุ่มใหญ่เอิญพระประเจพุะเจ้าท่านนั่งนีนั้นมองไม่เห็นนรกจัดก็เอาไฟเข้ามาจุดเพื่อจะผิงไฟ เมื่อหญ้าไหม้หมดลงไปแล้วนั้นใช้ปลายกุฎภพพระประจัจจีกับพระพุทธเจ้านั่งสมาธิอยู่ตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมครูทรงจัดว่าการเข้านิโรธาสมาบัติอันตรายย่อมไม่มีกับท่านใครเจ้าช้าไม่ก,กระทืบก็ไม่รู้สึกแจกระบองมาเตียหินมาทับก็ไม่มีอันตรายแต่วันนางทั้งหลายไม่ทราบ เข้าใจว่าพระบเจจะพุทธเจ้าตายแล้วแต่ว่าถ้าว่าคิดว่าถ้ารราชาทรงทราบว่าเราเผาพระเป็นเจ้าของท่านเราจะมีโทษหนักจิไมไหาฟืนมาคนละท่อนสองท่อนกองใหญ่สมท่วมพระบเจจะพุทธเจ้าแล้วก็จุดไฟเข้าใจว่าร่างกายคุณยมอดไปหมดแล้วกับืนก็เลยเดินกลับ <c oughs> กลับพระราชฐาน แ้ปรากฏพอดีครบเจวันพระประเจงพระพุทธเจ้าออกจากนิโรธาสมาบัติปรากฏแม้แต่ผ้าของท่านก็ไม่ไหม้ร่างกายไม่ได้เป็นอะไรจากอนตรายจากไฟแม้แต่ส่วนิดเดียวอาศัยเจตนาดวงหลังที่ตั้งใจเผาพระประเจงพระพุธพทธเจ้าหญิงห้าร้อยยิงต้องมาถูกเผาในชาตินี้ แต่ความจริงเธอถูกเผามาก่อนแล้วร้อยชาติเกิดมาร้อยชาติหลังยัยท่านนั้นถูกเผามาเรื่อยๆชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเพราะเป็นพระอรเดยเจา้า <c oughs> หลังจากนั้นบรรดาพระสมนั้นหลายก็กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้าว่านางขวตุตรานี่ทําไมจึงได้เป็นหญิงค่อมแล้วเธอก็มีปัญญาดี แล้ทำไมยังได้เป็นประสดาบันเพราะเหตุไรยังได้เป็นทาสรับใช้เขาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงพยากรณ์ตัดว่าทิคเ,เวโดก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายขุจุตรานี่ในการหนึ่งก็เป็นคนรับใช้ของพระเจ้าพรหมทัตน์นั่นแหละสมัยนั้นแล่พระไปเจอพระพุทธเจ้าที่มารับทานคือว่ามาฉลองศรัาทธาของพระเจ้าพรทมทัศแองค์องค์หนึ่ง ท่านหลังค่อมหลังค่อมหน่อยๆเดินหลังโกงๆหน่อยๆตอนนี้ขุจุติรานี่เป็นคนมีความฉลาดเวลาที่พระบระเจพทธเจ้ามาคราวใดพระเจ้าพระมทายก็ต้องเรียกเธอเข้าไปใช้เพราะเธอเป็นคนคล่องตัวงานดีทุกอย่างแต่ว่าบรรดาเพื่อนๆไม่มีโอกาสได้เห็นพระบระเจพทธเจ้าเลยไอ้ในรู้ในวงังในไปไหนไมันลาบาก ต้องได้รับอนุญาตก่อนยังอยากจะทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าคำว่าราชาที่มีความเคารพนรูปร่างเป็นยังไงนางคูจุตรายก็บอกว่าที่เจ็ดองค์ปกติแต่มีพิเศษอยู่องค์หนึ่งหลังคอมๆท่านห่มผ้าแบบนี้จะผ้ามหา่มเฉวียงบ่าคล้ายพระประเจ้าพระเจ้ามแล้วหลังจากนั้นก็ถือขันแทนบาท ว่าพระผู้เป็นเจ้าเดินหลังคม่อมๆแบบนี้แหละการสแสดงลีลาในลีลาของพระบระเจพระเจ้าทั้งๆท,ท,ที่ไม่มีเจตนาล้อเลีเยนแต่ออกแบบแบบนั้นฉะนั้นขุติตราเกิดมาร้อยชาติหลังค่อมทุกชาติจำให้ดีในบรรดาท่านพุทธบริษัทกรรมเล็กน้อยแต่แต่ต้องพระอริยเจ้ามันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างเดียวกับขุจตราหลังจากนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตัดว่าการที่ขุจตราฟังเทศนล้นก็จำลีลาของพระพุทธเจ้าได้มีปัญญาดีมากเวลาไปเทศต่อก็เทศในแนวเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีลีลาคล้ายคลึงกันเป็นที่จับใจคุณหญิงห้าร้อยมีพระนางสามาวดีเป็นประธาน แล้วก็ฟังเทศจบเดียวเนี่เป็นมาโสดาบันนั้นท่านบอกว่าในสมัยนั้นเองคือพระบเาะเจ้าพระเจ้าทั้งแปดองค์เมื่อรับนิมนต์มาในพระราชนิเวศเจ้าหน้าที่ถวายข้าวยาโคคือถวายข้าวต้มไอข้าวต้มที่เขาใส่บาตมันกำลังร้อนอยู่มีพระผู้เป็นเจ้าทั้งแปดองค์ นำบาดออกไปมันร้อนนี่มือจับด้วยมือขวาร้อนก็เปลี่ยนด้วยมือซ้ายมือซ้ายร้อนทนไม่ไหวก็จับด้วยมือขวานางกุจ,จุตรายเห็นเข้าก็สงสารพระบาเจพระพุทธเจ้าท่านร้อนมีความลำบากจึงนำเอากำไลข้อมือไปคู่ไปถวายพระบาเจกับพระพุทธเจ้า มาไปถาไวายแล้วบอกให้พระเจ้าเจ้ารองก้นบาทพพระเจ้าเจ้าท่านรองก้นบาทแล้วมันก็ไม่ร้อนถือมีความสุขแต่ท่านก็สงสัยว่ากำไรของเธอในข้ามันสูงและต้องแปลกคู่เธอปรารถนาเช่นใดยึงมองดูหน้าเธอเธอทราบความในใจของพระเจ้าเจ้า นางจึงกล่าวว่าหม่อมฉันขอถท้ายเป็นขอพระคุณเจ้าทุกองค์พระเจ้าค่ากำไรนี้ไม่ต้องการคืนมอบให้เป็นสมบัติของผู้เป็นเจ้าเลยพร,เพระเจ้าเจ้าก็ทรงรับแล้วนางก็กล่าวว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วด้วยอำนาจการถวายกาไรการร้อนอันนี้ขอทำนั้นจงเห็นต่หม่อมฉัน เขาหม่อมอฉันจะเห็นทำนั้นตามที่พระเจ้าเห็นแล้วได้เถิดพระเจ้าค่ะพระปเจ้พระเจ้าก้นนาเอากําไรนั่นรองบาดไปวางไปไว้ที่เชิงเขาแห่งหนึ่งท่านบอกว่าปัจจุบันนี้กําลังกําไรนั่นยังอยู่ยังไม่มีอันตรายเพราะผลเนื่องความดีอันนี้แหละองค์สมเด็จพระจ,จอมไตปรปิมพศาสนาสรนตรสว่าพิสูจน์ทั้งหลาย เธอจึงได้เป็นคนมีปัญญาดีเพราะเมียทิ่ฐานนั้นบามรมีเป็นกรณีพิเศษทิฏฐานว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วขอฉันจะเห็นทมนั้น้วยเถิดเจ้าข่าให้ไห้พรมาเอวังโหตุเ <c oughs> รื่องแปลเป็นใจความใ่้เจ้าปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาเธอก็น้อมรับต่ยความเคารพ นั้นเกิดมาในชาติสุดท้ายเธอถึงเป็นคนมีปัญญาดีรอบครอบทุกอย่างแล้วก็มาฟังเทศจบเดียวจนได้เป็นพระโสดาปฏิผลเป็นพระริยะบุคคลเบื้องต้นในพระพุทธศาสนาแล้วก็สามารถถ่ายทอดพระธรรมเทศนาให้คนอื่นเป็นพระโสดาบันได้อีกด้วยแล้วต่อมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเธอเป็นผู้เลิศในการแสดงพระธรรมเทศนา อันนี้ขามันดายอโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนหน้าและวิสุทธิ์ณำนฟังไว้ให้ดีด้วยเรื่องพระอริยเจ้าตั้งแต่ประสูดาบันขึ้นไปอย่าไปแตะต้องด้วยได้ในส่วนแห่งความร้ายควรจะถวายความครบรพในด้านของความดีอย่างนี้ความดีของท่านก็จะสนองเรา ต่อไปองค์สมเด็จพระสัมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์เรื่องความเป็นทาสอื่นนางขุตตรานี่เป็นทาสเข้ามาเป็นร้อยชาติเหมือนกันแลวว่ามีอาชีพในความเป็นทาสท่านบอกว่าในสมัยครั้งหนึ่งอันนี้ก็จําไม่ได้่าสมัยพระพุทธเจ้าทรงานามว่าอะไรพูดวันนี้ไม่ได้การสือถ้าการสือนั้นมันยุ่ง เวลานั้นเธอเป็นลูกของมหาเศรษฐีกำลังจะแต่งตัวก็ดีมีนางพิสุณีองค์หนึ่งท่านเป็นพระอรหันต์แต่เป็นเพื่อนกันกาลางโคจุตรามาก่อนก่อนบวชก่อนบวชนี่เป็นเพื่อนกันเข้าใจว่าัานะคล้ายคลึงกันแล้วก็รักกันมากวันหนึ่งท่านมีความคิดถึงนางโคจุตรา จึงเข้ามาเยี่ยมถึงที่บ้านเวลานั้นเป็นเวลาที่นางขูตุตราจะแต่งตัวพอดีและนางวิสุณีทั้เขามานั่งก็มาครอมกับกระเช้าเครื่องแต่งตัวคือนางขูตุตรานั่งตรงนี้ไอก้กระเช้าเครื่องแต่งตัวอยู่ห่างไปหน่อยนางวิสุณีมานนั่งตรงกลางพอดี และเวลานั้นแปลกด้วาคนรับใช้ของนางคุตุราุตุราไม่ได้อยู่ที่นั่นก็อยู่ด้วยกันเพียงสองคนเจก็ยกมือไหว้นางพิสุณีว่าขอประทานอำัายเถิดพระแม่เจ้าคุณนาหยิบกะเช่าเครื่องแต่งตัวส่งให้ฉันด้วยฉันจะแต่งตัวนางพิสุณีท่านเป็นพระหรหัตท่านก็พิจรารณา ว่าถ้าเราไม่หยิบให้เธอเธอจะมีความโกรธถ้าเธอมีความโกรธเราตายแล้วลงนรกแน่ต้องตกนรกสิ้นพันปีนรกไม่ใช่พันปีคนแต่ว่าถ้าเราหยิบให้เธอเธอต้องเป็นคนรับใช้เขาท่านยังตัดสินใจว่าการเป็นคนรับใช้น่าดีกว่าเป็นสัตว์นรกมาก เพราะว่าสัตว์นรกจะมีแต่ทลุกเวทนาอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพระอรหันต์ใช้ท่านยังไงยังไงก็ลงเอเวจีมานรกแน่เอเวจีมานรกไม่จะว่าจะไปอยู่พันพันปีนรกเลยแค่แค่นาทีเดียวนรกก็แย่แล้วเพราะว่ามันมีหอกตรึงกระยับกายไม่ไหวตรึงทุกส่วนหมดไฟพุ่งมาทั้งสี่ทิศทั้งเบื้องทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนเป็นหกทิศ ร่างกายขยับไม่ได้ถูกเผายานันไฟก็แรงกว่ากล้ากว่าทุกขุมร้อนก็ร้อนเจ็บก็เจ็บฉะนั้นนางพิสุนีจะมีความเมตตาหยิบก่าเช้าให้เธออาศัยที่ใช้นางพิสุนีผู้เป็นพระอาหารหันต์นางกุจตรานั่นจึงต้องเป็นคนรับใช้เข้ามาร้อยชาติเศษ องค์สมเด็จพระบรมโลกเกชิตตัดอย่างนี้แล้วต่อไปพระยังถามองค์สมเด็จพระบัีแก้วว่าคนสองพวกนี้หนึ่งพนนางสามมาวด,ดีกับหญิงห้าร้อยเมื่อก่อนจะตายเป็นอะไรบ้างพระพุดธเจ้าจะในทรงแต่เมื่อก่อนที่เธอจะสิ้นใจบางคนก็ทรงอยู่ในฐานะพระโสดาบันบางคนก็หยับขึ้นไปเป็นพระสกิทาคามี บางท่านก็เป็นพระอนาคามีแต่ว่าพระนามบางคณิยาแต่พวกนี้ลงเอเวจีมหานรกเรื่องความไปดีด้วยกันสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งดีสูงฝ่ายหนึ่งดีต่ำแล้วพระก็ถามพระพุทธเจ้าว่าทั้งสองคนนี้พวกไหนที่ชื่อว่าเป็นผู้ตายแล้วพวกไหนชื่อว่าเป็นผู้ทรงอยู่ สมเด็จพระบรมครูก็ทรงตัดว่าคณะพันนางสามาวดีพร้อมดีหญิงห้าร้อยจะมีชีวิตอยู่ก็าตามจะตายแลว้วก็ตามถือว่าเป็นผู้ทรงอยู่นั่นหมายความมีความดีทรงอยู่แล้กวก็ดีถึงที่สุดคือเป็นพระอริยเจ้าแต่ว่าสาหรับานางนาบางคณิยานั้นจะมีชีวิตอยู่ก็าตามจะตายแลว้วก็ตามถือว่าผู้ตายแล้วคือตายจากความดี เนรบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินสีขึ้นชื่อว่ากดของกรรมแม้แต่เล็กน้อยถ้ากรรมชั่วจงอย่าทำแต่ความดีมากเดือนน้อยถ้าทำได้ควรทำเร,เรียบรียบรัดในการทำเพราะจงอย่าเชื่อชีวิตของเรานี้มันจะยืนยาวอยู่หลายปีหลายเดือนหลายวันเอาเรื่องแน่นอนกับชีวิตนี้มันไม่ได้ ผมก็ยำแย่เหมอือนกันเรื่องราวขอนนางสามาวดีจะจบผมก็เกือบจบเหมือนกันเพราะมันป่วยมากอรบ,บันดาสาวก็องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจำไว้ให้ดีว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ <c oughs> เรามองทุกข์ให้พบผมจะไม่ติบายว่าอะไรเป็นทุกข์บ้างถ้าพวกท่านโอจงถ้าไม่รู้อะไรเป็นทุกข์ ก็ไปสู่อบายภูมิตามความประสงค์ของท่านเถอะเราพูดกันอยู่ทุกวันยังไม่เข้าใจในทุกก็หาความสุขไม่ได้อยู่เองเมื่อเข้าใจในทุกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบุคคลใดถ้าเห็นทุกบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นเห็นอริยสัจแต่บุคคลใดเห็นอริยสัจบุคคลนั้นก็เป็นพระอริยเจ้าบุคคลใดเป็นพระอริยเจ้าบุคคลนั้นก็ใกล้ความหมดทุกข์ จะมีความสุขที่สุดในเมื่อจิตเข้าถึงสังขารุปเปฆายานคำว่าสังขารุปเปฆายานคือการวางเฉยในร่างกายให้มีความเข้าใจไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันเป็นทุกข์ทุกข์เพื่อการกินทุกข์เพการหิวทุกข์เพการปวดอุจจาระปัสสาวะทุกข์เพการแก่ทุกข์เพร่การป่วยไข้ไม่สบายทุกข์เพการพัดพลาดจากของตับ ของชอบใจทุกข์จากความตายเข้ามาถึงในเมื่อมันเป็นพื้นฐานแห่งการทุกข์เราจะต้องการอาระไรมันอีกการตัดกิเลสตัดตัวเดียวที่สก,กายติทิคิบว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราแต่เราเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเป็น,นเพียงธาตีรที่เราอาศัยชั่วคราวมีอาการสามิศสอง มีความเกิดขึนในเบื้องต้นมีความแก่ในท่ามกลางมีความตายเป็นลิสุดถ้าระวังความการเกิดมนุษย์แล้วก็พบกับความทุกข์อย่างนี้ไม่มีอะไรดีจุดที่เราต้องการจริงๆนั่นคือนิพพานขอทุกท่านพยายามกําจัดโลภความโลภได้จากขานุสติกรรมฐานกําจัดความโกรธด้วยพรหมญาณสีทำลายอุป,ปาทานนี้คือความยึดมั่นถือมั่นด้วยปัญญา ได้ทุกท่านจะเข้าพบความดีนั่งคหือได้แก่นิพานโดยเฉพาะทุกท่านที่ได้มโนมนยิทธิมีกําลังใจจับปนิพันธ์ได้จับนิพานนิพาน์นานไม่เป็นปกติคิดไว้เสมอว่าตายเมื่อไรขอปณิพันธ์เหมือน,นั้นแล้วก็ทําทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปณิพันธ์อย่างนี้ทุกท่านจะสงความปัญหนาด้วยก,การท่องพวงสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วเรื่องราวภาษามาวดีก็จบผมก็เกือบจบกับเรื่องราวภาษามาวดี เห็นว่าวันนี้พอดแฟ็ดพอดแฟ็ด,ด,ดเอาดีไม่ได้เลยก็ขอยุติวัต่เพียงเท่นี้ขอความสุขสวัสด์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี